คุณผู้ชมค่ะส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ใครที่พลาดชมลีลาเด็ดๆ โดนๆ ของ หก เดอะสตาร์ปี แปด ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนี้ Nine Entertain ของเราก็มีภาพบรรยากาศมันๆ สนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อย่าอิจฉานะคะว่าน้องๆเขาเนี่ยถ้าจะมีพวงมาลัยแบงค์นะคะ ห้อยออกมาจนล้นคอทีเดียวไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ
ถูกใจบรรดาแม่ยกกันเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะสำหรับเวทีการแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี แปด สัปดาห์ที่ สาม กับโจทย์เพลงลูกทุ่ง ที่งานนี้ทั้ง หก คนสุดท้ายแคนแกงส้ม โดมฮั่นเลือกเพลงของเจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์มาร้อง ขณะที่สองสาวสต็อปและสมายก็เลือกเอาเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มาเรียกคะแนนค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็งัดไม้เด็ดออกมาวาดลวดลายกันเต็มเหนียว โดนใจแม่ยกจนได้พวงมาลัยแบงค์มาคล้องกันเต็มคอ โดยเฉพาะหนุ่มแคนที่มายักย้ายส่ายสะโพกกับเพลง อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลค่ะ
พอเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือหลาย บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ซึ่งทั้งหกคนสุดท้ายต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโจทย์เพลงในสัปดาห์นี้เป็นโจทย์เพลงปราบเซียน เพราะต้องทำการบ้านหนักกว่าปกติหลายเท่าเลยค่ะ
จริง ๆ เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆพวกพวกเราก็ถามว่าโอกาสที่ได้ร้องลูกทุ่งเนี่ยก็ก็เรียกว่าน้อยนะครับ ก็พวกเราก็เลยต้องฝึกหนักกันหน่อยครับผม
อย่างเพลงลูกทุ่งเราต้องออกเสียงชัดไงฮะแค่เรื่องภาษาก็การเรียนร้องเพลงก็จะหนักขึ้นครับครูก็จะสอนเรียกว่าคลาสสอนจะเยอะขึ้นกว่าเดิมฮะแบบว่าเรียนละเอียดกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะในเรื่องภาษาไทยเยอะ
ใช่
ขณะที่นักร้องลูกทุ่งยิ่งยงยอดบัวงามที่มาคอมเมนต์ร่วมกับกรรมการทั้ง สาม คนเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็พอใจกับผลงานของน้องๆ พร้อมยังเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้เพื่อความฝันของตัวเองกันอีกต่อไปค่ะ
วันนี้น้องๆทำก็โอเคนะ ผมว่ามันก็น่ารักในสไตล์ของวัยรุ่น เพราะว่าการร้องลูกทุ่งเนี่ยมันต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องยากในการที่จะมาเอื้อนเอ่ยเหมือนคุณระดับครูเงี้ยแต่ทีนี้ว่าถ้า มองในอีกมุมหนึ่งก็ฟังดูน่ารักในอีกมุมหนึ่งในในสไตล์ของวัยรุ่นนะฮะ
ติดตามลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้ใครจะไม่ได้ไปต่อในการแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี แปด กันได้ คืนนี้ สามทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ